ทูถามสดต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศท่านเสียศักดิ์ในประเด็นของการจัดทำประชามติ ในการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ ทั้งสองฉบับ ท่านประธานครับก่อนที่จะเริ่มการตั้งคำถามเนื่องจากผมเองได้ติดตามการให้สัมภาษณ์ของทางท่านรัฐมนตรีในช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาครับที่ท่านได้ให้สัมภาษณ์ต่อไทย พี บี เอส เอาไว้ว่า นโยบายของรัฐบาลชุดนี้นะครับในการจัดการกับเรื่องต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นกระทรวงต่างประเทศหน่วยงานความมั่นคงและทหาร จะเน้นหลักในเรื่องของเอกภาพในการดำเนินนโยบาย ดังนั้นวันนี้ที่ท่านรัฐมนตรีมาตอบกระทู้ถามสดของผมผมอยากจะเน้นย้ำผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีครับว่าท่านรัฐมนตรีกำลังจะตอบกระทู้ถามสดของผมในฐานะตัวแทนของรัฐบาล ไม่ใช่ความคิดเห็นส่วนตัวของท่าน หรือไม่ใช่ความคิดเห็นในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอย่างเดียวเท่านั้น ท่านประธานครับจากผลสำรวจของนิด้าโพลที่ผ่านมา ที่มีการจัดทำความคิดเห็นกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน กลุ่มตัวอย่าง หนึ่งพันสามร้อย กว่าคนครับ พบว่า ผู้ตอบแบบสำรวจราว หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ยังมีความไม่ค่อยเข้าใจหรือไม่เข้าใจเลยในเนื้อหารายละเอียดของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ แต่อย่างไรก็ตามครับผู้ตอบแบบสำรวจในกลุ่มเดียวกัน หนึ่งพันสามร้อย กว่าคนนั้น ราว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตอบแบบสำรวจว่า ก็อยากจะให้มีการจัดทำประชามติสอบถามความคิดเห็นประชาชนในเรื่องนี้ว่าตกลงจะยกเลิกหรือไม่อย่างไร สาเหตุที่มาที่ไปครับเนื่องจากการแถลงนโยบายของรัฐบาลในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานั้น รองนายกรัฐมนตรีบวรศักดิ์อุวรรณโณครับ ได้มีการพูดไว้อย่างชัดเจนในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ในรัฐสภาครับว่าจะมีบัตรทั้งหมดสี่ใบ บัตรใบที่หนึ่งก็คือเลือกสสเขต ใบที่สองก็คือเลือกบัญชีรายชื่อ ใบที่สามก็คือในเรื่องของการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ใบที่สี่ครับ งอกขึ้นมาจากคำแถลงนโยบายของรัฐบาลก็คือในเรื่องการสอบถามประชาชนในเรื่องของการยกเลิก เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับ ท่านประธานครับถึงแม้การจัดทำประชามตินั้นเป็นกลไกที่สำคัญในระบอบประชาธิปไตย ที่พวกผมก็เชื่อครับว่าเป็นหัวใจที่สำคัญ ที่จะเปิดโอกาสให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ใช้อำนาจทางตรงครับในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญของประเทศ แต่อย่างไรก็ตามการจัดทำประชามติจะสะท้อนเจตนารมณ์จะสะท้อนเจตจำนงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้นั้นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งก็คือในเรื่องของกระบวนการในการจัดทำประชามติ ที่จะต้องมีการรณรงค์อย่างเปิดกว้าง ให้ข้อมูลอย่างรอบด้าน ให้ประชาชนเข้าใจอย่างถี่ถ้วน ก่อนที่จะไปออกเสียงในคูหาในการออกเสียงประชามติ ในกรณีนี้ครับท่านประธานก็คือการทำให้ประชาชนเห็นข้อมูลได้อย่างชัดเจน ว่าหากจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู แต่ละฉบับแล้วจะส่งผลอย่างไร ต่อการจัดการข้อพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชา และไทยจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบอย่างไรจากการยกเลิก เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับ ซึ่งในมุมมองของพวกผมครับ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะรณรงค์เรื่องนี้ ให้ประชาชนรับทราบข้อมูลทั้งข้อได้เปรียบและข้อเสียเปรียบจากการยกเลิก เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับโดยที่ไม่สามารถทำให้ฝ่ายกัมพูชาล่วงรู้ได้ ข้อกังวลของผมที่ต้องมาถามกระทู้ถามสดต่อท่านรัฐมนตรีในวันนี้ครับ ก็คือ เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับนั้น มีสาระสำคัญ ในเรื่องของการปักปันเขตแดนทางบก และในเรื่องการบริหารผลประโยชน์พื้นที่ทับซ้อนทางทะเล ระหว่างไทยและกัมพูชา ข้อมูลจำนวนมากครับ เป็นข้อมูลที่บ่งชี้ได้อย่างชัดเจนว่าประเทศไทยจะได้เปรียบและเสียเปรียบในประเด็นใดบ้าง ที่สภาผู้แทนราษฎรของพวกเราก็ต้องประชุมลับกันในช่วงที่ผ่านมา เพื่อไม่ให้ฝ่ายกัมพูชาล่วงรู้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ คำถามรอบแรกของผมที่จะถามผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีครับประกอบไปด้วยสามคำถามด้วยกัน ท่านประธานครับ ตามพรบประชามติมีบทบัญญัติไว้ว่า มาตราสิบสี่วรรคสามครับการออกเสียงประชามติต้องไม่เป็นการชี้นำมาตราสิบห้าวงเล็บห้าครับการออกเสียงประชามติ รัฐบาลและกกตจะต้องให้รายละเอียดอย่างรอบด้านซึ่งหมายถึงข้อได้เปรียบและข้อเสียเปรียบของไทยที่มีต่อกัมพูชา ตามพรบประชามติมาตราสิบหกครับรัฐบาลและกกตจะต้องมีการจัดให้มีการแสดงความคิดความเห็นผ่านสถานีวิทยุและโทรทัศน์และเวทีสาธารณะต่างๆอย่างทั่วถึง ภายใต้รายละเอียดจำนวนมากที่ประชาชนจำเป็นจะต้องใช้ในการประกอบการตัดสินใจ อย่างเช่นข้อได้เปรียบคำถามที่หนึ่งครับ รัฐบาลมีแผนในการดำเนินการในการจัดทำประชามติอย่างไร เพื่อไม่ให้การออกเสียงประชามติยกเลิก เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับนี้ขัด ต่อพรบประชามติครับ ที่ในกฎหมายกำหนดไว้อย่างชัดเจนว่าหนึ่งไม่เป็นการชี้นำ สองต้องให้ข้อมูลอย่างรอบด้านและสามต้องทำผ่านเวทีสาธารณะ โดยที่กัมพูชาไม่สามารถที่จะร่วงรู้ถึงข้อได้เปรียบและข้อเสียเปรียบของประเทศไทย นอกจากนี้ครับท่านประธาน ไปสู่คำถามที่สองพรบประชามติมาตราสิบห้าวงเล็บห้ายังมีบทบัญญัติเพิ่มเติมอีกครับว่า รัฐบาลและกกต จะต้องให้ข้อมูลในส่วนของมาตรการในการป้องกันแก้ไขเยียวยาความเสียหายครับ ที่อาจจะเกิดขึ้นหากมีการดำเนินการตามผลประชามติ ความหมายก็คือถ้าจะต้องมีการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ จริงเกิดผลประชามติออกมาเป็นอย่างนั้นจริงรัฐบาลจะต้องให้ข้อมูลแก่ประชาชนก่อนวันออกเสียงประชามติครับ ว่าหากมีการยกเลิก มีมาตรการในการป้องกันเยียวยาความเสียหายอย่างไร ผมยกตัวอย่างครับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ว่าในเรื่องของการปักปันเขตแดนระหว่างไทยและกัมพูชาทางบก ขอถามผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีครับวันนี้รัฐบาลมีมาตรการหรือกลไกอื่นใด ที่ดีกว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ในการปักปันเขตแดนทางบกระหว่างไทยและกัมพูชาหรือไม่เพื่อรองรับผลกระทบอีกหนึ่งด้านหากจะต้องมีการยกเลิก เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้ สำหรับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ครับท่านประธาน รัฐบาลมีวิธีการหรือมาตรการอย่างไร ในการป้องกันไม่ให้เอกชนที่เขาได้เซ็นสัญญาลงนามสัมปทาน การขุดเจาะก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยที่เป็นพื้นที่ทับซ้อน ทางทะเลระหว่างไทยกับกัมพูชาไม่ให้เขาเอาเรื่องไปฟ้องอนุญาโตตุลาการเรียกค่าเสียหายกับรัฐบาลไทยหากจะต้องมีการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ฉบับนี้ คำถามข้อที่สองก็คือสรุปออกมาว่ามาตรการในการป้องกัน เยียวยาผลกระทบอีกด้านหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นจากการยกเลิก เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับรัฐบาลเตรียมการไว้อย่างไรบ้าง คำถามที่สามครับท่านประธาน ในทางปฏิบัติผมเชื่อว่า หากเราจะรณรงค์ในเรื่องนี้ผ่านเวทีสาธารณะและให้ข้อมูลอย่างรอบด้านจริงๆโดยที่ไม่ให้ฝ่ายกัมพูชาล่วงรู้ในรายละเอียดยากมากครับ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในทางปฏิบัติ ผมจึงอยากจะถามท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีในฐานะตัวแทนรัฐบาลครับ หากท่านยังจะดึงดัน เดินหน้าการจัดทำประชามติด้วยกระบวนการแบบนี้ที่อาจจะสุ่มเสี่ยงว่าขัดต่อกฎหมาย และหากจะมีผู้ร้องไปร้องว่ากระบวนการจัดทำประชามติแบบนี้ให้ข้อมูลไม่รอบด้านไม่ได้ให้ข้อชี้แจงในเรื่องของมาตรการในการป้องกันความเยียวยาเสียหายตามกฎหมายแล้วทำให้การจัดทำประชามติเป็นโมฆะ หรือสิ้นผลไป ท่านยังจะเดินหน้าต่อจริงหรือครับ หรือจริงๆแล้วรัฐบาลมีกลไกอื่นอย่างเช่นการใช้กลไกในสภากรรมาธิการวิสามัญตัวแทนของรัฐบาลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลนั่งเป็นประธานประชุมกันอยู่ทุกวันกลไกแบบนี้หรือเปล่าที่อาจจะเป็นทางออกที่ดีกว่าการออกเสียงประชามติรัฐบาลได้พิจารณาการใช้กลไกแบบนี้ในการศึกษาอย่างรอบคอบก่อนที่จะส่งผลสรุปการศึกษาส่งให้ฝ่ายบริหารใช้อำนาจในการตัดสินใจไว้หรือไม่ ขอทวนสามคำถามในการถามครั้งแรกนะครับข้อที่หนึ่ง หากท่านดึงดันหรือยืนยันว่าจะทำประชามติอย่างไรที่ไม่ชี้นำให้ข้อมูลอย่างรอบด้านและต้องจัดผ่านเวทีสาธารณะ ข้อที่สอง ตามกฎหมายประชามติครับก่อนวันเข้าคูหารัฐบาลต้องชี้แจงมาตรการในการป้องกันผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นหากมีการยกเลิก เอ็ม โอ ยู ทั้งสามฉบับไม่ว่าจะเป็นกลไกที่ดีกว่าในเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ในการปักปันเขตแดนทางบกและการป้องกันไม่ให้เอกชนฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายสัมปทานที่ให้ไปในส่วนของพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลและข้อที่สามครับย้ำอีกหนึ่งครั้งได้พิจารณาในการใช้กลไกในสภาแทนการจัดทำประชามติหรือไม่ครับ
ก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่มาตอบกระทู้ในสภานะครับ แล้วผมก็ยินดีนะครับที่มาตอบอย่างตรงไปตรงมานะครับเพราะว่าผมผมเชื่อว่าการดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ดีนะ เราต้องเปิดกว้าง ฟังความเห็นของทุกๆฝ่ายนะครับ โดยเฉพาะจากฝ่ายค้านแล้วก็ต้องขอขอบคุณ ท่านณัฐพลนะครับที่ท่านได้ได้ให้ความเห็นแล้วก็ได้ มีข้อซักถามนะครับ คือ เรื่องของ เอ็ม โอ ยู เนี่ยเราก็ต้องยอมรับกันนะครับว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ เป็นเรื่องของอธิปไตยเขตแดนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้อง ประชาชนเนี่ยน่าจะได้มีส่วนแสดงความเห็นนะครับ ในเรื่องที่เราจะดำเนินการยังไงนะครับอันนี้คือ ที่มาที่ไปของเรื่องของประชามตินะครับ แต่แน่นอนวิธีการจะทำประชามติอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องให้เป็นไปด้วยความรอบคอบนะครับ เพราะว่ามันย่อมไม่ถูกต้อง ถ้าการทำประชามตินั้น อยู่บนพื้นฐานของการขาดข้อมูลนะครับเพราะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญอย่างมากนะครับ จริงเราเราต้องฟังเสียงของสังคมนะครับ ในสภานี้ก็มีกระบวนการ อยู่นะครับคือมีการตั้งกรรมาธิการเพื่อจะพิจารณานี้ให้รอบคอบนะครับ ตอนนี้เราก็รับฟังเสียงของสังคมด้วยเพราะมีการอภิปรายในเรื่องนี้อย่างมากมายนะครับ กัมพูชาเขาได้คงได้ฟังด้วยว่าเราอภิปรายกันยังไงนะครับเขาเพื่อให้มันมีการอภิปรายอย่างรอบคอบนะครับในทุกมิติเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ขณะนี้เนี่ย เรามีการอภิปรายในเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับ นี่ในส่วนของการประชามติเนี่ย แน่นอน เราต้องดูศึกษาให้ดีนะครับเพราะว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่อย่างที่ท่านได้ตั้งข้อสังเกตนะครับมันมันมีอะไรที่เราต้องคำนึงถึงนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับในความเห็นของท่าน คืออยากจะเรียนโดยตรงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้ข้อมูลข่าวสารนะครับ สิ่งที่จะนำมาเปิดเผยสู่สาธารณชน นะครับเรื่องของการเยียวยานะครับ โดยเฉพาะภาคเอกชนเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึง ในรายละเอียดเหล่านี้เราต้องพิจารณากันให้ดีนะครับแล้วผมก็ยินดีว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยท่านรองนายก รัฐมนตรีบวรศักดิ์เนี่ยก็จะมีการประชุม นะครับเพื่อจะดูซิว่าไอ้ขั้นตอนรูปแบบวิธีการดำเนินการประชามติเนี่ย เราจะทำกันยังไงนะครับก็ผมคิดว่าสิ่งที่ท่านได้ แสดงข้อคิดเห็นเนี่ยเป็นประโยชน์นะครับแล้วเราก็จะนำไป หารือกันนะครับในรายละเอียดนะครับเพราะในเรื่องนี้ เราจะดำเนินการอย่างไรนะครับโดยพยายามคำนึงถึงถึงทุกประเด็น นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีความชัดเจนว่าหลังจากการประชุมกันแล้วเนี่ยเราจะดำเนินการยังไงนะครับมีแผนการยังไง นะครับผมก็จะขออนุญาตมาเรียนชี้แจงที่ที่รัฐสภาอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
จริงๆเมื่อกี้ผมฝากไปสามคำถาม นะพบว่าท่านรัฐมนตรีอาจจะตอบ ประเด็นในคำถามแรกในเรื่องของวิธีการในการจัดทำประชามติว่า กำลังจะมีการนัดประชุมกับรองนายกรัฐมนตรีท่านบวรศักดิ์ในส่วนของกระบวนการนะผมรับคำตอบนี้ไว้ครับ แต่ยังขาดอีกสองคำถามครับ ก็คือในเรื่องของมาตรการในการป้องกัน ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น เกิดว่าผลการจัดทำประชามติให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ อย่างเช่นกลไกที่ดีกว่าในการปักปันเขตแดนระหว่างไทยและกัมพูชาที่ดีกว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ครับ วิธีในการป้องกันไม่ให้ไทยถูกฟ้องร้องจากบริษัทเอกชน หากมีการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ผมเชื่อว่าความรู้ความสามารถของท่านในในฐานะที่ท่านเป็นนักการทูตที่ทุกคนให้รับการยอมรับท่านน่าจะสามารถตอบคำถามนี้ได้เลยครับในฐานะตัวแทนรัฐบาล รวมถึงรัฐบาลเองได้พิจารณาทางเลือกอื่นๆไว้หรือไม่ผมแค่อยากทราบคำตอบวันนี้ครับว่าไม่ได้ปิดช่องไม่ใช่ดึงดัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะเดินไปทำจัดทำประชามติอย่างเดียว แต่ถ้าพิจารณาแล้วพบว่าการจัดทำประชามติไม่เหมาะสมได้เปิดช่องไว้หรือไม่ว่าจะใช้ผลการพิจารณาจากกรรมาธิการวิสามัญศึกษาอย่างรอบคอบรอบด้านและส่งไปให้รัฐบาลใช้อำนาจฝ่ายบริหารในการตัดสินใจ ดังนั้นผมขออนุญาตทวงสองคำถามจากรอบแรกและขอเพิ่มอีกหนึ่งคำถามนะครับในส่วนของความเห็นในมุมมองของรัฐบาล ท่านประธานครับในฐานะที่ท่านรัฐมนตรีเอง ได้เป็นข้าราชการในกระทรวงการต่างประเทศมาโดยตลอด เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถในด้านนี้และได้รับการยอมรับได้รับการเคารพนะครับในงานการต่างประเทศแน่นอนท่านมีความรู้ความเข้าใจที่ดีในเรื่องนี้แน่นอนครับ ผมจึงอยากทราบความเห็นของท่านครับ ในฐานะที่ท่านเป็นนักการทูตและเป็นตัวแทนของรัฐบาล ว่าท่านเห็นด้วยหรือไม่ ว่ารัฐบาลควรจะต้องยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ คำถามรอบที่สองนี้สามคำถามนะครับสองคำถามที่ค้างจากครั้งแรกและก็อีกหนึ่งคำถามอยากทราบความเห็นของท่านตัวแทนของรัฐบาลว่าท่านเห็นด้วยหรือไม่ในการยกเลิก เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับขอบคุณครับ
เรื่อง เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันเป็นผลประโยชน์ที่สำคัญมากๆของประเทศนะครับเขตแดนและก็อธิปไตยเนี่ย เพราะฉะนั้นการเข้าสู่กระบวนการประชามติเนี่ย จะพิจารณายกเลิกหรือไม่ยกเลิกเนี่ยนะครับผมคิดว่าเราที่ที่เรียนไปคือทำด้วยความรอบคอบ รอบคอบก็คือว่าเราต้องมีความชัดเจนเหมือนกันว่า ถ้าไม่มี เอ็ม โอ ยู แล้วเนี่ย เรามีอะไรเป็นทางเลือกนะครับเพื่อไม่ให้ประเทศผลประโยชน์ของประเทศเนี่ย ได้รับผลกระทบ ได้รับความเสียหายอันนี้มันต้องอยู่ในในใจของเรา นะครับไม่ใช่อยู่ดีอยากจะมีประชามติ แล้วเราก็ไปสู่ประชามติโดยไม่มีการเตรียมการแล้วก็มีแผนรองรับนะครับอันนี้ ในส่วนของกระทรวงต่างประเทศเราเห็นความสำคัญที่จะมีแผนรองรับ ว่าถ้าไม่มี เอ็ม โอ ยู แล้วเนี่ย อะไรคือทางเลือกของเราที่จะปกป้องรักษาผลประโยชน์ของเรานะครับอันนี้ที่อยากจะเรียน ส่วนเรื่องการเยียวยาเนี่ยผมคิดว่ามีรายละเอียดมากมายแต่ผมคิดว่า อะไรที่เป็นสิทธิอันชอบธรรมนะครับและถูกกระทบจากการยกเลิก เอ็ม โอ ยู เนี่ยเราก็ต้องมีการให้การเยียวยานะครับให้กับผู้ที่ ได้รับผลกระทบนะครับเนื่องจากสิทธิอันชอบธรรมของเขาได้รับผลกระทบ นะครับ ครับขอบคุณครับ
ด้วยความเคารพท่านรัฐมนตรีนะครับผมเชื่อว่าท่านมีข้อจำกัดนะฮะและผมก็เชื่อว่าท่านเป็นนักการทูตและก็เป็นบุคคลที่เหมาะสมในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศมากที่สุด แล้วก็เป็นคนที่ให้มีให้ความเห็นได้มีน้ำหนักมากที่สุดในคณะรัฐมนตรีชุดนี้ แต่สิ่งที่ผมอยากจะส่งข้อเรียกร้องผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กำลังฟังการตั้งกระทู้ถามสดในสภาวันนี้ การที่เรามีประเด็นเรื่องนี้ถกเถียง นะครับใช้กระแสชาตินิยมถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในอย่างในในประเทศออกสื่อมวลชนต่างๆมากมาย พวกเราทุกคนครับในห้องประชุมแห่งนี้สิ่งที่ต้องการ เราต้องการผลประโยชน์สูงสุดของประเทศไทย แต่สิ่งที่พวกเราไม่ต้องการครับคือการใช้ประเด็นเรื่องนี้ เอามาเรียกกระแสต่างๆและอาจจะทำให้เกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาด ที่เราไม่สามารถกลับมาแก้ไขปัญหาได้อีกครับท่านประธาน สิ่งที่จะนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดคืออะไรครับ กัมพูชาล่วงรู้ข้อได้เปรียบเสียเปรียบไทยทั้งหมดประเทศไทยเดินเกมการต่างประเทศที่ผิดพลาดแล้วสุดท้ายกัมพูชาเอาเรื่องนี้ขึ้นสู่ศาลโลกได้ ผมทราบดีครับท่านรัฐมนตรีรู้ว่าอะไรคือทางออกที่ถูกต้อง เพียงแต่ในวันนี้ท่านอยู่ในคณะรัฐมนตรี เลยทำให้ท่านมีอุปสรรคบางอย่างที่ท่านตอบผมไม่ได้ตรงๆแต่สิ่งที่ผมอยากคาดหวัง อาจจะคาดหวังกับท่านรัฐมนตรีโดยตรงครับท่านประธาน ในขณะที่ประชาชนคนไทยเราคาดหวัง ระบบการเมืองที่ดีที่บุคคลที่ดำรงตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นเทคโนแครตเป็นนักการทูตเป็นคนแบบท่านรัฐมนตรีเนี่ยแหละฮะที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ไม่ได้มาจากการเจรจาต่อรองโควต้าตำแหน่งทางการเมืองเพียงอย่างเดียว สิ่งที่ผมอยากได้ยินอยากได้ยินท่านรัฐมนตรีตอบในครั้งสุดท้ายครับ อยากได้คำยืนยันจากท่าน ในฐานะที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ เขาเรียกว่ามีคำพูดที่มีน้ำหนักแน่นอนครับในการให้ความเห็นต่อคณะรัฐมนตรีชุดนี้ ยืนยันออกมาดังๆได้ไหมครับตอบในฐานะนักการทูตว่าท่านเห็นด้วยจริงๆหรือที่จะต้องมีการยกเลิก เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับ ท่านเห็นด้วยจริงๆหรือครับ ว่าการจัดทำประชามตินั้น เป็นกระบวนการที่เหมาะสมในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ หรือถ้าท่านไม่เห็นด้วย หรือถ้าท่านไม่สามารถที่จะตอบออกมาได้อย่างชัดเจนขอคำยืนยันได้ไหมครับ ว่าท่านจะเข้าไปนำเสนอข้อคิดเห็นของท่านในฐานะที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ เพื่อที่จะเบรกฝ่ายการเมืองที่เอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นทางการเมืองเพื่อใช้กระแสชาตินิยมเพื่อหวังผลประโยชน์ทางการเมืองหรือไม่ ผมต้องการให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศยืนยันเจตจำนงเรื่องนี้ในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรขอบคุณครับ
ผมขอยืนยันอย่างว่าผมถือว่าเรื่องการต่างประเทศเนี่ย เป็นเรื่องของผลประโยชน์ของชาติ บางครั้งหลายครั้งเนี่ยเราต้อง ไม่นำมาเป็นประเด็นทางการเมืองนะครับ แล้วเรื่องนี้มันต้องมีการอภิปรายอย่างจริงจัง นะครับ ผมเองเนี่ยถ้าจะตอบท่านอะไรก็ตามเนี่ยผมต้องตอบด้วยความมั่นใจ นะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงอยากจะให้มีการพูดคุยในรายละเอียดโดยคำนึงถึงประเด็นต่างๆที่ท่านตั้งข้อสังเกตให้มันชัดเจนว่าเราจะเดินหน้ากันยังไง นะครับ ความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยในฐานะรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยผมจะนำไปเสนอแน่นอนในกระบวนการพิจารณาของรัฐบาลนะครับยืนยันได้ นะครับแล้วก็ขอยืนยันว่าสำหรับผมเองเนี่ยนะครับก็เรื่องของผลประโยชน์ของประเทศชาตินะครับขณะเดียวกัน เรื่องของกระบวนการประชาธิปไตยเนี่ยที่รัฐบาลต้องมีคำว่า accountability ต่อสภาเนี่ยผมก็ถือว่าสำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีประเด็นอะไรต่างๆเนี่ยผมพร้อมที่มาชี้แจงแล้วก็พอเรามีแผนที่ชัดเจนแล้วผมก็พร้อมที่จะมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับ
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า